เทพวิวสุดต้าน มหาเทพแอ็กเซลเซ่น คว้าเหรียญเงินให้กับประเทศไทยเป็นเหรียญแรกของโอลิมปิกคราวนี้ โอลิมปิกวันที่ 5 สิงหาคม เทพวิว สุดต้าน มหาเทพแอ็กเซลเซ่น พ่ายไป 2 เกมรวด 11-21 11-21 คว้าเหรียญเงินให้กับประเทศไทย ปิงปองหญิงรอบ 16 ทีมสุดท้าย สาวไทยชนะเจ้าภาพฝรั่งเศสไป 3-2 เฉือนกันตรงที่ดิวเหรียญทองวันที่ 5 สิงหาคม ฟันดาบฟอยล์ทีมชาย ญี่ปุ่นชนะอิตาลี 45-36 ปืนสั้นยิงเร็ว 25 เมตรชาย หลี่เย่หงจากจีน สกีตทีมผสมอิตาลี โต้คลื่นกระดานสั้น ประเภทหญิงแคโรไลน์มาร์คอเมริกา และชายคาริวัตจากฝรั่งเศส ยิมนาสติกสากล บาร์เดี่ยวชาย ชินโนสุเกะโอกะจากญี่ปุ่นคว้าเหรียญทอง บาร์คู่โจวจิงหยวนจากจีนได้เหรียญทอง บาลานซ์บีม อลิสดามาโตจากอิตาลี ฟลอร์หญิงเรเบก้าอันดราจากบราซิล ว่ายน้ำผลัดผสม 4x100 เมตรชาย มังกรทะเลทีมชาติจีนคว้าเหรียญทองไปอย่างสุดตื่นเต้น ผลัดผสม 4x100 เมตรหญิง เงือกสาวอเมริกาทำลายสถิติโลก 3 นาที 49.63 วินาที แบดมินตันชิงเหรียญทองประเภทชายเดี่ยว กุลวุฒิวิทิตศานต์ พ่ายวิกเตอร์เอ็กเซลเซนไป 11-21 11-21 2 เกมรวด หญิงเดี่ยวอันเซยองสาวแกร่ง ชนะเหอปิงเจียวไป 21-13 และ 21-16 คว้าเหรียญทองให้กับเกาหลีใต้ วอลเลย์บอลชายรอบก่อนรองชนะเลิศ โปแลนด์ชนะสโลวีเนีย 3-1 อิตาลีชนะญี่ปุ่น 3-2 สหรัฐอเมริกาชนะบราซิล 3-1 และฝรั่งเศสเฉือนเยอรมันไป 3-2 วอลเลย์บอลหญิงรอบก่อนรองชนะเลิศสาวจีนพบตุรกี บราซิลพบโดมินิกัน สหรัฐอเมริกาพบโปแลนด์และอิตาลีพบกับเซอร์เบียดึกๆคืนนี้ ตี 2 บาสเกตบอลประเภท 3x3 ทีมชายรอบชิงชนะเลิศเนเธอร์แลนด์ชนะฝรั่งเศสไป 18-17 ส่วนลิทัวเนียได้เหรียญทองแดง ทีมหญิงเยอรมันชนะสเปน 17-16 ส่วนสหรัฐอเมริกาได้เหรียญทองแดง สรุปเหรียญหลังผ่านวันที่ 5 สิงหาคม สหรัฐอเมริกากับจีนผลัดกันขึ้นนำตลอด สุดท้ายสหรัฐนำที่เหรียญเงิน อันดับ 3 ฝรั่งเศสเจ้าภาพมี 13 ทอง 16 เงิน 19 ทองแดง ออสเตรเลียมาที่ 4 13 ทอง 12 เงิน 8 ทองแดง พี่ไทยมี 1 เหรียญเงินแล้วนะครับ มาที่อันดับ 54 ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพิ่มกันอีกนะครับ เยอะๆเลย ทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้มีแรงทำต่อไปเรื่อยๆ